ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ตอน หลวงปู่สวง มหามุนีผู้มีแต่ให้ หลวงปู่สวง คือที่สุดของที่สุด ของความเมตตา ไม่ว่าคนผู้นั้นจะร่ำรวย ยากจน แต่ถ้าหากว่าเขาคนนั้นศรัทธาปู่ เขาคนนั้นจะได้รับความช่วยเหลือ นั่นคือสิ่งที่เหนือความคาดหมาย อาจจะพูดได้เต็มปากก็ได้ว่า ปาฏิหาริย์ ดังเรื่องราวของน้องแก้ว ที่เคารพและเทิดทูนศรัทธาในองค์หลวงปู่สวงเป็นอย่างมาก วันนี้ เราจะมาฟังในสิ่งที่น้องแก้วได้ประสบมากับตัวเอง เรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ เอ่ออย่างอย่างแก้วเนี่ยแก้วนี่เคยเคยได้เจอกับหลวงปู่สวงไหม
ไม่เคยค่ะ หนูไม่ทันไม่ทันเจอหลวงปู่อยู่แล้ว
เหรอแล้วทำไมถึงได้ศรัทธาหลวงปู่
หมายถึงศรัทธาเหรอคะ
อืม
พอดีตอนแรกที่ว่าว่าวัดเทพและที่ว่าสร้าง เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นจากสถานปฏิบัติธรรมใช่ไหมมาเป็นวัด
อืมอืมอืม อืม
แล้วก็มีการจัดงาน
อืม
สุไอ สวดมนต์ตอนเย็นวันอังคาร
อืมอืม
ก็มีพี่ในซอยเขาชวนไป
เหรอ
พอเราเห็นเราก็ศรัทธาแล้วก็เริ่มศึกษามาเรื่อยๆแล้วก็ไปทำบุญเพราะปกติเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วก็ฟังจากพี่ๆได้ไปเจอไป ช่วงช่วงหลังมาก็คือวันแม่ถ้าเราไม่ได้กลับบ้านแล้วก็ไปบวชให้แม่อะไรอย่างนี้
อืม
ไปบวชถือศีลปีละครั้ง
แล้วคนคนที่ไหนแก้วคนที่ไหนนะ
คนบุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อ อยู่บุรีรัมย์
ที่ว่าแม่น้อยรู้จักแม่น้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อำเภอหนูก็
เออ
แต่ว่ามาทำงานอยู่อยู่ปทุม
อยู่ติดกับบ้านแม่น้อย
ปะ
อยู่
อำเภอ
เออ
รังสิต
ใกล้ๆกัน
มันน้อยประโคนชัยเหรอ
ใช่ค่ะหนูอยู่ละหารทรายละหารทรายเป็นคนไทยอำเภอติดกันอยู่แล้ว
นี่ก็สนิท
ใช่ค่ะ
สนิทกันกับ แม่หมอน้อยอ่ะ อืม
หนูก็ไม่สนิทเท่าไหร่นะเพราะว่าหนูมารู้จักว่า อนุจักหลวงปู่สวงคือ คือหลังจากมาอยู่นี่แล้ว
อืมเออ ก็พูด
คือคือ
พูดภาษาเขมรได้เลย
ใช่ค่ะได้
อ่ะอย่างงั้นก็พูดกับพระอาจารย์เทียนชัยได้เลย
ฟังฟังรู้เรื่อง หนูไม่เคยพูดภาษา
ฮะ
เขมรกับแกหนูก็พูดภาษาไทย
เหรอพระอาจารย์พระอาจารย์ก็พูดเขมรนะ
ใช่แกพูดแกพูดหลายภาษาแล้วแต่แกจะพูดแกก็เลือกคนพูดไง
เหรอ
อย่างอย่างพี่ที่ที่ไปสวดมนต์ที่ไปทำบุญด้วยกันนะเขาไม่ใช่ไม่ใช่คนพูดภาษาเขมรเขาพูดพูดไทย
อืม อืม
ถ้าพูดเขมรมากับหนูอ่ะพี่เขาก็ไม่จะไม่รู้เรื่อง
อ่ะ
เขาก็ต้องพูดไทยมันก็จะติด จริงเราเราก็เราแค่แค่ฟังฟังฟังมาแล้วก็เราก็ศึกษามาแล้วก็ขอเคยขอโชคขอลาภแล้วก็ได้ได้เรื่อยๆแม้แต่ขอลูกนิมิตก็ได้นะ
เหรอ ฮะอะไรนะ
ขอลูกขอลูกนิมิตขอเงินทำบุญลูกนิมิตหนูขอก็ได้
ที่เป็นหมื่นนะนะของพระอาจารย์นะนะ
ค่ะใช่ หนูได้เลขท้ายสามตัว
ขอยังไง
ก็คือขอหลวงปู่ให้มีโชค
เออ
ให้มีเงินไปบูชาร่วมบุญลูกนิมิต
อืม
ก็ได้
อันนั้นเท่าไหร่ไม่จำไม่ได้แล้วพี่อู๋ก็เป็นลูกหนึ่งหมื่นหมื่นสองใช่ไหมหรือไง
หมื่นเก้า
หมื่นเก้าเหรอ
เพิ่มอีกบาทหนึ่งก็สองหมื่นอ่ะก็ตีไปสองหมื่นแล้วกัน
อ๋อ อ๋อเออเออนะจำไม่ได้อืม
ก็ขอแล้วเราก็เราก็คือสงสัยว่าเป็นเออสงสัยว่าทำไมหลวงปู่มัดข้อมือข้อมือแต่บางคนก็เล่าให้ฟังว่าเออหลวงปู่อ่ะเวลาช่วยคนเสร็จนะชอบชอบผูกข้อมือตัวเองทำพิธีสวดอะไรไม่รู้แล้วก็ผูกข้อเท้าข้อมือตัวเองมี
หืม
จะมีเรื่อยๆหลวงปู่ผูกให้ตัวเองนะเห็นไหมถ้าดูตามรูปพี่จะเห็นว่ามันจะมีได้ตามตามข้อมือข้อเท้าหลวงปู่
ขอผูกเอง อ๋อ อ่า อืม อ่าอ่า
แต่ก่อนเราไม่เข้าใจ
คือหมายถึงอะไรหมายถึงว่าหลวงปู่ให้ใครเขาแล้วเขาได้
คือคือหลวงปู่ช่วยคนค่ะไม่ใช่ค่ะ
อืม อ๋อ
ถ้าหลวงปู่มีมีนั้นแสดงว่าหลวงปู่ช่วยคนมาแล้ว
อืม
คือคือพี่ไอพี่หนูพี่หนูที่แกเพิ่งเสียไปอ่ะ
อืมอืม
เออหนูเคยไปหาแก
อืม
แกก็จะเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่จะช่วยแต่บางคนปู่ช่วยไม่ทัน คืออย่างคนเดือดร้อนไปหาหลวงปู่หลวงปู่ไม่สามารถช่วยพร้อมกันได้ทุกคนมันก็เลยมีมีที่ว่าที่ว่าหลวงปู่นี่คือคือคือจะหายไปอ่ะหลวงปู่ชอบปีเวกอยู่ตามกระท่อมตรงนั้นตรงนี้ทีคือเวลาปู่ช่วยปู่ต้องรับแทนรับแทนคนที่ช่วยแต่ก่อนหนูก็ไม่เข้าใจ
อืม ใช่ อืม
ว่าเออมันต้องรับแทนยังไงจนมาถึง
จน
ยายไม่สบายเป็นหนักเขาบอกว่าเออขอหลวงปู่ได้นะหลวงปู่ช่วยช่วยได้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม แล้วขอปู่ไง
ก็เลยลองลองไปขอ ขอจากองค์ใหญ่เลยค่ะ
ที่ที่วัดเทพที่วัดเทพเหรอ
แต่เคยแบบว่า ใช่ค่ะใช่พานครูแล้วขอเลยคือแล้วเขาบอกว่าขอหลวงปู่มันต้องมีคือต้องบนเอา
อืม อืม อืม
จริงๆคือเป็นการบน ก็คือเขาเราคือมีไม่รู้หนูฟังมาจากใครมาไม่รู้หนูก็ฟังจากสมาชิกที่เป็นเคยติดตามหลวงปู่หลายๆคน
อืม
แล้วมีความรู้สึกจะ จากจากความรู้สึกเราจากประสบการณ์ที่เราเข้าบุญเข้าบุญฟังธรรมงธรรมะอะไรเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือคือต้องรับแทนตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่ามันจะมันจะเป็นยังไง
ต้องรับแทน
ใช่ถ้าเราขอให้นะก็อย่างยายไม่สบายหนูก็เลยไปขอหลวงปู่
อืม อ่ะ อืม
คือถ้าบนเรื่องสุขภาพต้องบนบวชถ้าบนเรื่องโชคลาภ
คือเราเราบวชให้ถ้าหากยายหาย
ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่บวชให้หรือว่างดเนื้อสัตว์อะไรประมาณนี้แต่เราไม่รู้ว่าการที่รับแทนมันมันจะมันจะหนักไงคือแต่ก่อนที่หลวงปู่ยังมีชีวิตหลวงปู่ต้องรับแทนคนที่ป่วยไง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ก็เหมือน
อืม
ก็เหมือนที่พี่ลง YouTube เองใช่ไหมแล้วที่ว่าอะไร
อืมอืม
หลวงปู่ขาแขนหักหลังจากช่วยคนที่แขนหัก
อืมตาเท่งตาเท่ง
อือฮึ
อืม
ค่ะอันนี้คือทุกวันนี้คนที่ขอคนนั้นก็ต้องรับแทนแล้วคนที่ขอให้ได้รับแทนได้จะเป็น
แล้วแก้วก็รับแทนยายเหรอหรือไง
ใช่รับแทนยายรับแทนเพื่อนพี่เก๋
เออ
รับแทนพ่อพี่วัดสามคนเลย
แล้วเป็นไงแล้วเราเป็นไงอ่ะตอนรับแทนแล้วเจ็บเหรอ
คือเราจะรู้ทุกอาการที่เขาเป็นเราจะรู้เลย
อืม
ยายนี่แกกินข้าวไม่ได้ใช่ไหมหนูก็จะทำอะไรนี่อะไรหน่อยหนูจะเหนื่อยแล้วกินอาหารรสจัดไม่ได้ ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจนะแล้วก็คืออย่างเพื่อนพี่เก๋นี่คือท้องเขาไม่ดีใช่ไหม หนูก็ท้องเสียท้องเสียแบบว่าไม่เป็นตารอดเลยนะหน้าตาย
เก๋เก๋เหรอ
เพื่อนพี่เก๋แกเป็นก็หนูก็จะ
อ๋อ
คือตอนตอนที่ขอหนูก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะคืออ่ะไหนๆก็บวชแล้ว หนูก็เลยขอเผื่อเข้าไปขอให้ยายแล้วขอให้เขาอีกสองคน
อืม อืม
แล้วก็บนบวชสามวัน
อืม
หลังจากนั้นสามวันเขาทั้งสามคนดีขึ้น
อืม
ตอนแรกเราไม่เป็นไรแต่หลังจากเขาดีขึ้นเสร็จเราก็ไม่เป็นอะไรนะแต่ก็เหมือนไม่ เราก็ก็เหมือนเราติดค้างพอหาเสร็จเราต้องไปบวชไง
ติดค้างไว้
คือเพราะว่าเราบนไว้อย่างนั้น อือหือเราก็ต้องไปบวชหนูก็ไปบวชสามวัน สามวันแรกไม่มีอะไร หนูบวชทั้งหมดสามรอบ
สามรอบแล้วเหรอ
คือณณตอนนั้นหนูต้องบวชสามรอบนะหนึ่งคือบวชให้หลวงปู่
อ๋อ
ค่ะหนึ่งบวชให้หลวงปู่
อืม
บวชให้คนป่วย
อืม
แล้วก็บวชให้ตัวเองด้วย
อืม
คือหลังจากบวชสองรอบ
แล้วครั้งละกี่วัน
สามวัน
ครั้งละสามวัน
รอบสุดท้ายสี่วัน คือถ้าช่วยคนแล้วเราต้องรับแทนคนที่ไม่เคยป่วยเลย
อืม
แต่ไม่สบายท้องเสียบางทีเดินเดินนี่ขาอ่อนไปเลยนะ ขาอ่อนนี่คือเป็นอาการของของพ่อพิวัตรแกจะไม่ค่อยมีแรงแกจะเดินไม่ได้แขนขาอ่อน
อืม อืม
กินอาหารรสจัดไม่ได้นี่ก็เป็นการแล้วอาการปวดท้องท้องเสียคือเป็นอาการของของเพื่อนพี่เก๋ที่เขาเป็นเหมือนเป็นไม่ใช่มะเร็งก็เหมือนมะเร็งอะคล้ายๆมะเร็งในกระเพาะ
เหรอ
ใช่ ตอนแรกหนูไม่รู้อาการของพวกเขาเลยแต่หนูพอหนูเป็นหนูก็เลยถามว่าใช่ไหมพวกเขามีอาการแบบนี้ใช่ไหม เขาก็บอกว่าใช่คุณยายนี่คือแกกินข้าวกินอะไรไม่ได้หนูกินอะไรไม่เคยอร่อยสักอย่างไม่มีไม่มีอะไรที่อร่อยแต่หนูก็ทำทำคนอื่นเขากินเขาก็บอกอร่อยแต่หนูทำแต่หนูกินเองไม่อร่อยนะ
อืม อืม
แต่ด้วยความว่าเราเป็นคนที่มีวินัยกับตัวเอง
อืม
เราเมื่อไหร่ก็กิน
อืม
ถึงเวลากินแล้วก็กิน แต่ปีนั้นทั้งปีเดี๋ยวก็เป็นนั่นเป็นนี่ เดี๋ยวก็เจ็บขาเดี๋ยวก็ปวดท้องเดี๋ยวก็ปวดหัว สารพัดที่จะเป็น
เอาเป็นทั้งปีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ปีนั้นทั้งปีแล้วส่วนสองคนนั้น
ตอนนี้ปกติแล้วฮะ
ค่ะปกติแล้ว
อ๋อ
แล้ว แล้วสองคนสองคนนั้นก็คือช่วยได้แค่สามปีสามวันที่หนูหนูช่วยให้ หนูก็บอกแล้วพอผ่านถึงปีที่สองเนี่ยหนูก็บอกว่า ถ้าอยากทำบุญต่อไปอีกนะเขาก็ต้องไปใส่บาตรสามวัน
อืม
ใส่บาตรตอนเช้าอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรคนป่วย
อืม
อย่างน้อยอ่ะติดต่อกันสามวัน
อืม
แล้วก็ไปบวชให้บวชต่ออายุให้อีกรอบ
ตอนตอนนี้ยังยังอยู่ไหมพ่อวัดยังอยู่ไหมหรือเปล่า
เสียไปแล้วครบสามปีก็เสียพ่อพี่ว่าเสียก่อน
เหรอ
เพราะว่าตอนหนูบวชให้ยายคือยายเก้าสิบตอนนี้ยายเก้าสิบสามตาเสียไปสามปีมันจะลงตัวหมดเลยทุกอย่าง
อืม
ทุกอย่างมีหลักฐาน
แล้วแล้วยายยายก็ยังอยู่ใช่ไหม
ยายยังอยู่ค่ะแต่แกเดินไม่ได้แล้ว
โอ้ เหรออ้าว ติดเตียงเลยเหรอหรือไง
ไม่ติดเตียงค่ะแกก็กระดึบกระดึบไปได้เพราะเพราะแกอายุมากแกไม่กล้าไม่กล้าเหมือนว่าแกไม่กล้ายืนเพราะแกกลัวล้มแล้วเห็นคนแก่คนอื่นแล้วพวกเพื่อนรุ่นรุ่นแกเนี่ยคือเขาเขาฝืนเดิน
โอ้ อืม อ๋อใช่ใช่ ใช่ อืมล้มนะ
ล้ม
อืม
สมองนอกแล้วก็ตายไปหมดแล้วก็เหลือแต่แก
เออ
แกก็เลยแกจะไม่เดิน
อายุเท่าไหร่นะ
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามเหรอโอ้อายุยืนเนอะ
ค่ะ แต่แกยังแบบกระดุมกระดึบไปกินนั่นกินนี่ได้ปกติ
อืม
แล้วแกแล้วแกโชคดีตรงตรงไหนรู้ไหมตรงที่ว่าแกมีหลานชายคนหนึ่งบวชให้เมื่อ
อืม
ตอนครบหนึ่งปี พอพอหนูหนูช่วยแกครบหนึ่งปีใช่ไหม
อืม อืม
แล้วพอพอพอถึงปลายปีแบบนี้แกก็จะเริ่มไม่ค่อยดี
อืม
ตอนแรกหนูก็จะไปบวชให้แกอีก
อืม
แต่ว่าหนูบวชแล้วแหละเพราะว่าเพราะว่าช่วงช่วงก่อนนั้นคือมันช่วงโควิดกลับบ้านไม่ได้ใช่ไหมช่วงนั้น
อืมอืมอืม
ก็คือวันแม่หนูก็ไปบวช
อืม
บวชอีกสามวัน หลังจากหนูบวชอ่ะหลานชายแกที่อยู่นครสวรรค์เนี่ย
อืม
เขาจะบวช
อืม
หนูก็เลยไปงานแล้วก็บอกว่าเออหนูบวชครั้งนี้อ่ะหนูก็หนูก็บอกไปด้วยนะว่าหนูอ่ะบวช บวชให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่า บวชต่ออายุให้ยายด้วยให้ย่าด้วยเขาต้องเรียกย่า
อืม อืม อืม
เขาก็บวชให้บวชให้ตอนแรกว่าบวชสิบห้าวันหนู
อืม
เออพี่ขอแล้วการบวชเพิ่มอีกอีกหน่อยบวชเผื่อเผื่อยายด้วย
อืม
เขาก็บวชสรุปแล้วเขาคือเขาบวชหนึ่งเดือนเต็ม
อืม
บวชเพิ่มจากที่เขาตั้งใจไว้
อืม
เพื่อเพิ่มเออเพื่อเหมือนช่วยช่วยยายช่วยย่าไปทีนึงเขาก็บวช
อืม อืมอืม
ทุกวันนี้หนูต้องหนูก็บวชทุกปีนะ
เหรอ
ปีละสามวันสี่วัน
อืมบวชที่วัดเทพอะเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะบวชที่วัดเทพตอนวันเกิดพระอาจารย์เทียนชัยก็บวชอันนั้นบวชสี่วันนี่บวชรอบสุดท้าย
เหรอ อืม
คือปกติเราบวชแต่ว่าถ้าเราบวชเฉยๆเราไม่ได้บวชให้ใครเราไม่ได้ถือพานบอกปู่มันก็คือเราบวชเอาบุญเราเฉยๆเราบวชเราต้องบอกด้วยว่าเรามาบวชแก้บนให้คนนั้นคนนี้
อืม อืม
ปู่ก็จะช่วยหนูก็บอกด้วยแหละถ้าจะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะให้บนบวช
อืม
บวชพราหมณ์หรือจะถือศีลจะงดเนื้อสัตว์อะไรก็ได้ที่เป็นการถือศีลงด
อืมอืม
งดเบียดเบียนชีวิตคนอื่น แต่เจ้าอยากมีโชคมีลาภก็คือนั่นแหละข้าวหลามเอ็มลงเอ็มร้อยก็ว่าไป หรือเป็นอย่างอื่นก็ก็ตามสะดวก
อืม
ตามความเป็นจริงถ้าขอโชคก้อนใหญ่เราก็ต้องต้องทำบุญก้อนใหญ่ อย่างน้อยคนหนึ่งคือเขาเขาเจอเขาก็ไม่จะพูดไม่อยากจะบอกไงแต่สุดท้ายเขาก็ เขาว่าพี่ดูดวงเป็นพี่ดูให้ได้แบบคร่าวๆนะคือว่าเออชงไม่ชงแล้วต้องเออถ้าชงแล้วเออเราก็จะแนะนำว่าต้องทำอะไรบ้างเราก็คือแค่นี้เราไม่สามารถดูละเอียดได้ขนาดนั้น
อืม
พี่ผมจะได้ผมจะได้เงินก้อนนี้ไหมผมทำเรื่องไว้แล้วอ่ารอบนั้น
อืม
เขาทำเรื่องไว้ เอาอย่างนี้แล้วกัน ไปขอหลวงปู่ ถ้าได้ จะถวายลูกนิมิตหนึ่งลูก
อืม
ไปบอกปู่เลยยอมไหม เราก็ถามว่ายอมไหม
อืม
ถ้ายอมก็ไปขอเดี๋ยวพี่จะบอกวิธีไปขอ ก็ถามเขาก็บอกว่าโอเค แต่ยังไงดวงเธอต้องได้อยู่แล้วแหละแต่ถ้าอยากไวก็ไปขอเลย
อืม อ้าวถ้าหากว่าขอขอแล้วมันได้นิดหน่อยแต่ว่าลูกนิมิตตั้งสองหมื่นนะทำไงอะ
เรานี้เขา ไม่ไม่ไม่มันแล้วแต่แล้วแต่สิ่งที่เราจะขอที่หนูเคยบอกว่าแล้วแต่เราขอก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่
อืม
เขายื่นธนาคาร ยอดห้าแสน
ซื้อทำบ้านหรือไง
ใช่เขาจะเขากู้ทำบ้านแต่ว่ามันไม่ผ่านสักที ตอนนี้พี่สุชาติบอกนู่นไปถาม ถามพี่แก้วเลยวิธีขอมันก็ต้องขอให้ถูกนะถ้าขอไม่ถูกมันก็ไม่ได้
อืม
ขอแล้วมันต้องขอตามบุญต้องบุญให้สมกับที่เราขอด้วยถึงจะได้เออขอหวยมันไม่ได้ยากเลยไงคือซื้อเสร็จก็หลวงปู่ขอให้หนูอะถูกหวย
อืม
มีโชคมีลาภอืม แล้วก็ถวายเอ็มร้อยถวายข้าวหลามก็ว่ากันไป
อืม
ก็เหมือนหนูจุดธูปนะได้สามตัวตรงเลยนะตอนนั้นหนูก็ไม่ได้บอกใครแต่พอเขารู้ว่าจุดจุดต่อธูปแล้วหนูจุดใหม่ แล้วทุกคนก็เห็นแล้วคนที่ไม่ได้ไม่ได้ทำบุญคนที่บุญไม่ถึง
อืม
เขาก็ซื้อด้วยสุดท้ายมันก็ไม่ออก คนก็จะบอกว่าทำไมพี่แก้วถูกหวยทุกงวดไม่เห็นบอกหนูเลย ก็บอกว่าถ้าซื้อให้ซื้อตามบุญนะเราหยอดตู้เท่าไหร่ทำเท่านั้น คนที่เชื่อหนูก็ถูกเขาถูกกันเยอะ
อ่ะ เอานี่แก้วถูกทุกงวดเลยเหรอ
ก็เกือบทุกงวดงวดที่แล้วไม่ถูกแต่เบอร์ที่หนูขายไม่มีคนถูก เอาซื้อสองเจ็ดไม่ซื้อเจ็ดสองอันรุ่นมหาเราเต้ก็ว่าถูกหวยถูกหวย ก็คือไอ้พระอาจารย์เอามาเอามาให้ตั้งโต๊ะบูให้บูชาใหม่อีกรอบหนึ่งคือ ตอนปีปลายปีหกสองแล้ว แต่หนูว่าได้มาจากในกลุ่มนั่นแหละ
อืม
ได้ปุ๊บเปลี่ยนปั๊บวางไว้ข้างๆก็นั่งเย็บผ้า ยังไงก็เย็บไม่ได้ไม่สบายใจอยากถูกหวยก็อยากถูกหวย
อืมอืม
อยากคล้องก็อยากคล้อง
อืม
สุดท้ายก็ต้องเดินหาครีมมาใส่เองใส่คล้องคอ พอใส่เสร็จแล้วพี่เก๋ก็เรียกไปวัด
อืม
บอกมีที่วัดมีงานงานอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
อืม
ก็เลยไป ไปถึงวัดเนี่ยก็ไปก็ไปเฉยๆเนี่ย แล้วไปแล้วมีความรู้สึกว่าเราจะถูกหวย
อืมอ้าว
ซื้อขนมซื้อขนมไปฝากพี่ก็เลยว่าเย็นนี้ถูกหวยแน่นอนไม่รู้อะ
อืม
มีความรู้สึกอย่างนั้นเลย ก็ไปแล้วก็ไปแฟนเจ๊ก็ไปซื้อของเตรียมไว้ ก็ที่ที่เป็นเหตุก็คือหนูนี่แหละก็พอปีหกสามมันก็หนูก็บูชามหาลาภให้คนบูชาต่อเพื่อเอาเงินทอดกฐินนั่นแหละ
อืม
หนูก็ว่าอย่างนี้แล้วขอปู่ก่อนแล้วการจุดธูปขอเลย ก็เลือกซื้อเอา
อืม
ก็ไม่เป็นไรถ้าเราจะถูกยังไงเราก็ถูกไง อันนั้นน้องเขาบูชาเนี่ยเขาถามมาเป็นสิบแล้วเธอจะเอาไหมเนี่ยเหลือเหรียญสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม เหรอ
เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งอ่ะ
อืม
ครับ เออถ้าพี่ว่าเหรียญนี้ดีผมก็เอานะ
อืม
ผมผมอยากถูกหวยทำยังไงบอกก็ซื้อไปสิ ซื้อเลขนี่แหละแล้วก็บอกปู่ปู่ครับให้ผมถูกหวยนะเออแต่อย่าไปซื้อเยอะซื้อตามบุญตัวเองไอ้นั่นก็ทำไงรู้ไหมอธิษฐานเลย
อืม อืม อืม
ขอให้โชคดีถ้าโชคดีถูกหวยตามที่หนูบอกเนี่ย
อืม
ผมจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ให้แม่
อืม อืม
แล้วมันออกมาที่รอบที่มันออกมาเจ็ดหนึ่งเจ็ดด้วยนะ
อืม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหรือเจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่แหละอะไรประมาณนี้เขาก็ซื้อสามกลับนะมันมันเลขนี้เขาก็ซื้อเขาก็ถูก
อืม
เนี่ยผมถูก
อืม
ถูกกี่บาทสามสิบสี่สิบบาทมั้งแต่ว่ามันถูกสามตัวตรงผมก็ให้หมดนะตามสัญญาเออเราเราพูดอะไรแล้วเราต้องรักษาสัญญา
อืม อืม
บอกว่าเนี่ยผมตามตามสัญญานะแม่ผมโชคดีดีใจมาก ชีวิตนี้ลูกชายไม่เคยให้ตังค์คนนี้
<chuckles> เหรอ
ได้ตังค์เป็นหมื่น
เหรอ
จะไม่ดีใจก็คือเขาซื้อสามกลับก็ซื้อแค่ตัวละยี่สิบสามสิบบาทมันก็ได้เป็นหมื่นแล้วคือถูกเท่ากับถูกสามตัวตรงไง
อืม อืม
ก็ผมก็ซื้อเล่นๆกะว่าซื้อถูกก็จะให้แม่ผมไม่คิดว่ามันจะถูกตรงๆไอ้งวดเจ็ดเจ็ดห้าก็มีคนบูชาอันนี้บูชาเทวดาเก้า เขาก็มาขออย่างนี้เนี่ยเขาบูชาไปเสร็จนะแล้วเขาบูชาเสร็จเนี่ย เออหลวงปู่ให้หวยใช่ไหมบอกก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาแล้วนี้ได้เลขอะไรก็ซื้อเลขนั้นเนี่ยเขาก็ปิดซีลเหมือนกัน เขาก็มาขอก็หนูเลยหนูก็บอกเขาบอกวิธีไปเขาก็จะแต่หนูขอขอย้ำเลยว่า ให้ซื้อตามบุญไม่ต้องโลภมาก
อืม
ซื้อต่อบุญตัวเอง
อืม
คือทำบุญยี่สิบบาทเออทำบุญยี่สิบบาทซื้อร้อยไม่ถูกนะ
<chuckles>
คือบอกก็คือบอกตามบุญเลยคือโชคลาภมันก็มาตามบุญที่เราเก็บรักษาไว้ไม่ได้ เขาก็ว่าอย่างนั้นขอไป ขอก็องค์ใหญ่เพราะว่าในองค์ใหญ่มันจะมีมวลสารของหลวงปู่เยอะ
ที่หลวงปู่องค์องค์ใหญ่เนี่ยนะ
สมบัติปู่อยู่ในนั้น ค่ะสมบัติปู่อยู่ในนั้นอยู่ใต้ฐานข้างในไม่ได้ข้างในมันไม่ได้นั่นนะข้างในมันกวง
อ๋อ
ใช่ค่ะก็เขาก็ขอกันนั่นแหละคนที่เขามีโชคมีลาภจะมาทำนั่นทำนี่ให้หลวงปู่
ใช่ใช่ใช่ ตรงเออตรงเนี้ยเราเราอาถรรพ์มากเลยว่าใครขอก็ได้ตรงเนี้ย
คือใครขอก็ได้แต่เราก็ต้องแต่คนที่ขอก็ต้องต้องต้องมีสัจจะต้องมีสติต้องขอให้ถูก
อืม
ขอขอตามบุญ
อืม
แต่อย่างน้องที่ว่าของบ้านคือห้าแสนไง จะให้อะไรมันจะคุ้มกับห้าแสนที่หลวงปู่จะต้องให้
อืม อืม
แล้วก็บอกเอองั้นเลยก็คือบอกว่าถ้าได้ก็คือมาถวายลูกนิมิตหนึ่งลูกสองหมื่นโอเคไหม
อืม
โอ้ถ้าได้ไม่มีปัญหาพี่
อืม
เออ ถ้ามีปัญหาก็ไปทำตามที่พี่บอกเลย
จ้า
นั่นแหละเข้าใจทุกคนต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วย
เมื่อท่านฟังแล้ว ท่านอาจจะนำเอามาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ทางช่องเชื่อแน่เหลือเกินว่า ท่านอีกคนหนึ่ง ที่อาจจะมีโชคดีก็เป็นได้ ถ้าอยู่กรุงเทพ หลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่สุดที่วัดเทพสรธรรมารามบายตึกเจีย มากราบพระอาจารย์เทียนชัย และมาขอพรหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ